อีกอยู่พี่น้อง นี่กับเขาเขา เขาเห็ดกับเขามาวางไว้แล้ว สิได้แล้วแรงอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อิ๊ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อน้องเมินน้องเมินสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุขคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหละ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรนำเด้อ <laughs> บอกไปว่ามากะลีนพันกันตกผง
มากินข้าวเอ็มเร็วเร็วเร็ว
ป้าแนวกินแรงว่าซั่นป้าป้าแนวกินแรงอันแนวกินแรงปลาล้วน ป้าควรกะจิตาแสบเพิ่นนะน้องเขาแชร์ขอบคุณค่ะ อันป้าควรกะ
แซ่บบ่
กีสวัสดีค่ะ ป้าควรกะยันได้แล้วแรงน้ำเพิ่นอยู่
มาเลยมาเลยกับข้าวมีสองอย่างวันนี้
จ้า จะร้องเพลงครับประสัน
ไม่เยอะหรอก
น้องกีดป้าก็เข้าไปฟังเพลงอยู่ แต่เอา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 บ้านรองไปเยี่ยม บ้านใหญ่สงสัยจะไม่ยังไม่ได้ไปเดี๋ยวป้าจะไปทีหลังเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจตาเอเข้าแช่ว่าสันบ่า
แจกอีหยังอี บัตรพี่โอด
ขอบคุณกำลังใจดีๆจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจให้ที่เขามาทักทาย
มาเร็ว กินข้าวอีกไหมนี่ เร็วงดเอ็ดมากินข้าวเร็ว
เดี๋ยว ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อป้า ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีหมัดร่วมด้วยเด้อจ้ะเด้อ อัน ทักทายกัน ป้าบ่ได้อ่านเมนขอโทษขออภัย
มายายควรมากินข้าว
โอ้ยเดี๋ยวกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
เอา
เพื่อสิสะกดได้กินเลยกินเลย
ของเอง
แต่งเขาให้แล้ว <laughs> สิได้แล้วแรงน้ำยายล้วนอีกเด้อนี่เด้อขอบคุณค่ะจราน
กะเพรา
กดแชร์มองใด
นะ
กดแชร์มองใด
ขอขอ
กดไข่ป้าสามจุดข้างล่าง
อีกใบหนึ่งอ่ะอีกใบหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยวมา
ไปเร็วเว้ยมากินข้าวไปเลย
แม่นบ่ ที่มันมีไข่ป้าสามจุดบ่
อีกใบหนึ่งอยู่ไหน
ป้าก็ยังแต่เอื้อเกือคือกันได้นี่
เก็บมาเลย
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
น้ำปลาค่ะน้ำปลาใส่ไข่ก็กินได้ไม่มีพริกหรอก
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา
พริกมันเหี่ยอันนั้นมันเอามากัดเสย
เป็นกำลังใจให้นะคะ กดไลค์กดเลิฟให้ป้านำเด้อ
เวลามันก็จะหูของเสียบ
กดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยนะคะ
เอา แขกอารมณ์วงอยู่แล้ว
อ้าว
ลุยมานักควร
เอาเลย นอนเว้นก่อนป้าที่โททางนั้นเว้นทางดีนี่
เอาข้าวเขาจะคนละใครไหม
อุ้ยข้ามไงเถอะลูก
เปียกบอฮ่าฮ่าว่าซั่น
ไม่ควรอ่ะ
มันร้อน
เดี๋ยวไม่ติดหรอก
นี่นี่มากินกับ
อัน
มั้งเดี๋ยวไม่ห่อ
แม่เนี่ย
สองยายนี่กินบ่เป็นได้
เข้าไปเลย
น้องไอ้กินเหล้าบ่เป็นได้หากแต่ว่าทำส่งเอา <laughs> เปียกบอแล้ววะ
มามาเป็ก
น้องน้องไอ้ว่าเปียกบอซั่น
มาเบิ้งจะโบกเบิ้งมา
ปาดจรันสุดรอว่าซั่นเห็นบ่น้องมืนย่องล่ะเห็นบ่นั่นจรันสุดรอ อืมยุ่งกับพ่อยุ่งขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ
เขาเด้อพี่น้องเลย
ปาดปาดปาดปากควรมาสั่น
นั่น
ว้ายเท่าเสียงเจ้ามายังสาแต่ข่อยสิลงล่ะ
อืม
แซ่บนะเอ็ม
อืม
<laughs> ข่อยสิลงไหลล่ะเด้นี่
เดี๋ยวกินกันมาแล้วเออ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่เขามาทักทายขอบคุณสุผู้สุคนเด้อ
ยิบเอายิบเอา
อืม เริ่มหนักไปแล้ว
เอาทักทายเจ้าหน่อย อันเท่าสิ่งเจ้าทักทายหมู่เจ้าหน่อยเดี๋ยวข่อยก็สิลงได้
เอาข้าว
อันเก่งใจหมู่เพิ่นมาก่อนเพิ่นมาด่วนแล้ว คนรวยคนรวยคนรวยว่าซั่น อ่ะ
อืม
ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อทักทายเท่าสิ่งทักทายหมู่เดี๋ยวข่อยก็สิพาลงแล้วได้บัดนี้ นี่บ่ตาม
มาโฟกัสกินข้าว
เดี๋ยวนี้นั่งอย่างนี้แล้วเหรอ
ปาด เรียนสลึงเรียนหาสิบมาหลายแท้
นั่งไหนก็นั่งแบบนี้มานานแล้วนั่งแบบไหนหรอ
นั่งกินอย่างนี้เลยเหรอ
เอาท่อน
เอ้าไม่เคยกินเขากูหนาเขาเคยนั่งแบบนี้มาโดนเลยเหรอ
หมายถึงน้อง
อ๋อน้องนะ น้องคนสวยอะนะ
อันนี้คือ
น้องเดินมาแจมเฉยๆไม่เปลี่ยน
กัดบ่กัดเอาสิบบาทนึงบ่
เออ
เอาเอาตัวนี้
เดี๋ยวเขาสิย่างไปจังไหนวะ
ยังไปใส่
ไปทางประมาณ
เอาอะไรไปกิน
โอ้ย ยังไปจังไหนก็ยางสองขาแหล้วเนาะ
เอาไหมเอ็ม
อ๋อทางวายัง
หมอยานหมาอะไร
หาไผ่ดิ
จัก
จักรยานลุงไว้เลย
หืม
จักรยานลุงเนี่ย
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะทักทายหมู่เละแล้ว
จักรยาน
จักรยานลุงเนี่ยหน้าบ้าน
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเท่า สิ่งที่มาลาหมู่กดไลค์ให้นำในเด้อ ทักทายแล้วยังขอบคุณน้องนุ่มพรขอบคุณน้องเงินขอบคุณน้องข้าวแช่ขอบคุณน้องกุ้งสด
อืม เจอเมาส์ผู้เดียวเลย
ขอบคุณน้องจรันแล้วก็ผู้ใดอีกเนาะ อืมขอโทษขออภัยเด้อปาปาปาลงลงลงว่าสัน <laughs>
ที่ร้านสื่อใส่เอ็ม ใส่เปล่า
ฝรั่งเนี่ยลูกฝรั่ง
ขอบคุณมัดรวมเลยนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ
เนี่ย ลูกฝรั่งเนี่ยกินไข่เดียว
ไลน์นี้ไปก่อนนะคะทุกคนไลน์หน้าเราค่อยเจอกัน
ๆไม่ใส่อย่างนั้นหมูเหรอ แม่บอก